บัวแดงครับ เอามาปลูกไว้ ปีนี้แหละครับ เพิ่งจะเริ่ม ขยาย กอออกมาได้ นิดหน่อย ปลาอยู่ในนี่ก็ บางครั้งก็ได้มา กัดกินไปนำเนาะครับ มันก็เลย ขยายโตช้าแหน่จักหน่อย สวัสดีครับ สบายดีครับ มื้อนี้เป็นวันพุธที่ 22 เนาะครับ กันยายน 2564 เนาะครับ 6 โมง 17 นาที มื้อนี้ก็อยู่โคกหนองนาผมคือเก่าแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกอีก ประมาณอยู่พักหนึ่งเนาะครับ ตื่นเช้ามาเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง น้ำไหล <laughs> มันก็บ่แม่นน้ำไหลธรรมดาเนาะครับ แต่ว่ามันมีอีหยังที่ ให้ความรู้อยู่ในน้ำนั่นนะครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่า น้ำไหลนี่มันเป็น น้ำที่ไหลมาตั้งแต่ เจ้าที่อยู่ด้านบนเนาะครับ คือ แถวนี้มันเป็นฮ่อมน้ำ มันเป็นการบริหารจัดการน้ำที่บ่ให้กระทบข้าวเฮาเนาะครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาเรื่อยๆเนาะครับ พักนี้ก็เฮ็ดให้ข้าวกล้าในนาก็รู้สึกว่า มีความเจริญงอกงามและก็ ชุ่มฉ่ำไปเบิดเลยครับ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้ต้นไหลพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นข้าว อินทรีย์ของผม แต่ก็ดีมากเลยครับ บ่จำเป็นที่สิต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับ เพราะว่า เฮาหาขี้งัวหา ขี้เป็ดขี้ไก่หมู่นี่นะครับ มาใส่ การใส่มันก็สิค่อนข้างที่สิ ลำบากแน่เฮาก็ ต้องเฮ็ดเนาะครับ เพราะว่า เฮาไปซื้อปุ๋ยเคมีนี่มันก็แพงเนาะก็หลายบาทอยู่ ขี้ไก่ก็แพงคือกันครับขี้งัวหมู่นี่ก็แพงคือกัน แต่ว่ามันนั่นเป็นผลดี ต่อสุขภาพร่างกายของเฮาเนาะครับ คลองผมน้ำ เอ่อนองขึ้นมาเดี๋ยว ผมสิได้ทำการระบายน้ำออกจากคลองอยู่ครับ เพราะว่า ระดับน้ำมันก็เริ่มสูงขึ้นมาหลายเติบ เดี๋ยวมันสิไป กระทบกับ พวกต้นไม้ ที่ปลูกไว้อยู่ริมๆ น้ำเนาะครับ ถ้าน้ำเกินไปมันก็เฮ็ดให้การเจริญเติบโตมันช้า นี่เป็นคันล้อมระหว่างเขตแดนของผมกับของเจ้าที่อยู่เหนือของผมขึ้นไปอีกเนาะครับ คือปกติแล้วน้ำมันสิไหลจากป่าอ้อยนี่ลงมาผ่าไฮ่ข้าวผมเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ข้าวผมช่วงนี้น้ำซัดจนเป็นเวิ้งเลยครับ ถ้าน้ำมาแรงนะบางครั้งอะ <laughs> เป็นเดิ่นเหลือแต่ขี้ดินเนาะครับเนาะ พอดีมันก็ ผมก็เลยวางแผนเนาะครับ เฮ็ดคันล้อมนี่ ปิดช่วงนี้ไว้ บ่ให้น้ำมาผ่าช่วงข้าว เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ข้าวผมนี่เกิดความเสียหายเนาะครับ เป็นบริเวณกว้าง ผมก็เลยมาจงทางน้ำให้เพิ่น คือผมสิปั้นคันล้อมตัวนี้อ้อมนาผมเบิดเลยนะ อ้อมไปฝั่งพุ้น นี่ผมสิมาจงด้านเนี่ยเนาะครับ กว้างก็สิประมาณเกือบ 2 เมตรกว่าอยู่ดอก ทางน้ำสำหรับให้น้ำด้านบนเนี่ยนะครับ ไหลลงไป เป็นการระบายน้ำ น้ำที่มาแฮงๆ เนาะครับ บ่ให้มันไหลไปท่วมในนาข้าวเฮานำ หลักการนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นก็ได้นำมาใช้เนาะครับ เกี่ยวกับน้ำเหนือ เพิ่นบอกว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดทางไว้สำหรับน้ำนะ น้ำเหนือที่ไหลลงมาตั้งแต่ปิงวังยมน่านนะ ก็สิไหลมาทับกรุงเทพฯ เฮ็ดให้กรุงเทพฯ นี่เป็นเมืองบาดาลได้ เพิ่นก็เคยบอกอยู่ รัฐบาลหลายชุดเพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจเนาะครับ ผลปรากฏว่า <laughs> กรุงเทพฯ ก็ได้ถืกน้ำท่วมอยู่หลายครั้งเนาะครับ อันนี้หลักการเดียวกันเลยครับ คือผมบ่ให้น้ำนี่เข้ามาท่วมนาผมเนาะ ผมก็เนี่ยมาจงคลองข้างๆ เนี่ยครับ เพื่อสิเฮ็ดให้เป็นทางน้ำไหลลงไปสู่ด้านล่างพุ้น อีกอย่างหนึ่ง โซนทางนี้เนาะครับ มันก็สิเป็นที่โนน แต่ว่าโซนด้านนี้เป็นที่ลุ่ม ถ้าน้ำมันวิ่งมาริมนี้เนาะครับ ก็สิเฮ็ดให้โซนข้างนี้ได้รับน้ำไปนำ ก็เป็นการบริหารน้ำให้มันสมดุลเนาะครับ ว่าโซนที่เป็นนาโคกนี่ก็สิได้มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยง อันนี้นาเป็นนาอินทรีย์นะครับ ที่ผมเลี้ยงปลา <laughs> ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมอาศัยขี้ปลาเนาะครับ ที่เลี้ยงไว้แต่ก่อนหน้านั้น มันก็ยังเขียวแล้วก็ตอนนี้สูงท่วมหัวเลยครับ บ่จำเป็นที่เราสิต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีแล้วครับ บางหม่องก็ล้มนะ รู้สึกว่าบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ เฉพาะขี้ปลานะครับ น้ำก็สิไหลลงไปพู้น สู่ของเจ้าที่อยู่ด้านล่างเนาะครับ แม่นตะกี้เพิ่นก็พากันกองปลาแล้ว <laughs> น้ำมาจั่งซี้มันเหมาะสำหรับการกองปลาเนาะครับนี่ เป็นทางน้ำอย่างดีเลย สิเว้าถึงน้ำที่อยู่ในนี่เนาะครับ ถ้าน้ำอยู่ในเนี่ย ผมใส่น้ำฝนกับน้ำบาดาลสองอย่างเนาะครับ ที่เขามาเติมอยู่ในบริเวณคูคันล้อมของผมเนี่ย บริเวณเนี่ย น้ำฝนกับน้ำบาดาล ถ้าน้ำสองอย่างนี่มันเกิดปริมาณที่สูงเกินไปเนาะครับ ผมก็มีท่อระบายน้ำอยู่มุมทางพุ้นเนาะครับ เพื่อให้น้ำไหลลงไปอีกด้านหนึ่ง นี่เป็นการวางแผนแบบรัดกุมเนาะครับ แบบรอบคอบที่เฮ็ดให้การบริหารจัดการน้ำในนาข้าวของเฮานี่ได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพเนาะครับ แล้วก็เกิดความยั่งยืน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใด วันก่อนนั้นผมได้เบิ่งภาพที่เพื่อนๆในกลุ่มเนาะครับ ได้ส่งมาว่านาน้ำท่วมนา เดี๋ยวบ่เห็นฮอดคูว่าซั่น ก็ต้องหันมาเฮ็ดแบบนี้ครับ เพราะว่าผมเคยเจอประสบการณ์มาแล้วว่าน้ำท่วมข้าวผม ท่วมชนิดที่ว่า <laughs> บริเวณนี้เป็นทะเลสาบไปเลยวันต่อไป เหลียวบ่เห็นฮอดต้นข้าว นั่นล่ะมันคือแนวความคิดของคำว่าที่ผมต้องปั้นคันล้อมตัวนี้ ให้กันบริเวณนาข้าวของผมนี่ให้ได้วันเถาะ เพื่อสิบ่ให้น้ำนี่เข้ามาทับในนี่ อีกอย่างหนึ่งในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะครับ เวลาเฮาสิเกี่ยวข้าวเนี่ย เฮาก็อยากเกี่ยวน้ำแห้งๆเนาะ ถ้าสมมุติว่าน้ำมาในช่วงที่เฮาเก็บเกี่ยวเนี่ย เฮาก็สิได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำลุยตมเด้ แต่ถ้าเฮามีระบบกันน้ำอยู่จั่งซี้นี่ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเฮาก็ปล่อยน้ำออกด้านมุมทางพุ้นเนาะครับ สิเฮ็ดให้นาข้าวเฮานี่แห้ง แล้วการเก็บเกี่ยวก็สิสะดวกนะครับ นี่ได้ผลหลายต่อนะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองสามตัวก็ว่ากันไปเนาะครับ น้ำในนี่ผมก็สิได้ปล่อยออก ตอนนี้ผมปล่อยน้ำที่อยู่ด้านข้างเถียงนานั่นผมออกแล้ว ปล่อยลงมาใส่คลองปลาที่อยู่หน้าเสาธงผมนะ แล้วก็ผมก็ระบายออกไปด้านนอก คือในนี่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ 100% นะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำฝน น้ำบาดาล น้ำมาก น้ำน้อย เฮาสามารถเพิ่ม เฮาสามารถลดได้ตามที่เฮาต้องการเลยครับ น้ำฝนนี่เฮากะบ่ถืกว่าแต่ละปีมันสิมาหน่อยมาหลายส่ำใดเนาะครับ แต่ถ้าเฮา เฮ็ดระบบคลองส่งน้ำไว้ริมนาเฮาจั่งซี้ เพิ่นเอิ้นว่าฮ่องเหมืองเนาะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้รับผลกระทบที่น้อย หรือนาบางท่านอาจสิบ่มีน้ำบาดาลเข้ามาเติม ถ้ามีน้ำเข้ามาจั่งซี้ เฮาก็ต้องมาเฮ็ดประตูน้ำหม่องนี้นะครับ เพื่อสิผันน้ำเข้ามาในนาเฮาก็ได้ ผมก็เฮ็ดไว้คือกัน แต่ว่าผมบ่ทันได้จำเป็นที่สิต้องเอาน้ำทางนอกเข้ามาในนาผมนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าอยู่โซนทางนี้มันเป็นโซนนาโคกเนาะครับ ของผมคือกัน มันมีความต้องการน้ำ อีกอย่างหนึ่งผมสิเอาน้ำบาดาลเข้ามาก็ได้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้คือได้น้ำหยังมาก็คือปล่อยให้มันเป็นตามสภาพเหตุการณ์ของมันไป <laughs> ก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ อันนี้เป็นคะน้าทองคำของผม ผมก็ได้ลงบักพร้าวไปแล้วเนาะครับ เนี่ย ระดับน้ำเริ่มสิขึ้นมาหนุนต้นบักพร้าวผมแล้ว เดี๋ยวผมก็สิได้ไปปล่อยน้ำช่วงนั้น เพื่อลดระดับน้ำนี้ให้น้อยลง เป็นการสร้างความพอดีเนาะครับ ให้กับผลผลิตของเฮา ให้กับพื้นที่ของเฮา โซนที่เป็นน้ำเหนือ ผมสิให้ลงด้านข้างทั้งนั้นเนาะครับ ส่วนโซนที่เป็นด้านโคกของผมด้านพุ้น ผมสิให้มาลงนี่ให้เบิดเลยน้ำ มุมนี่ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง อันนี้เป็นน้ำในสานะครับ ที่ไหลมาจากโซนทั้งบนโคกผม นี่ รู้สึกว่าระดับน้ำมันสูงแล้ว มื้อเช้าผมก็ได้ปล่อย เพราะแม่นสิหาของงอมาใส่ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ไปซื้อของงอ คือผมใส่ มันมีท่อฝังอยู่นี่ ผมก็เอามุ้งเขียวนี่มามัด เป็นกองขี้เหงื่อกันปลาที่สิออกจากสานี้ มาสระตรงข้ามกันนี่คือกัน เริ่มระบายออกมาแล้วมื้อเช้านี้ โอ้ ปลาก็เริ่มมาเล่นน้ำเนาะครับผม ท่ออยู่หน้าท่อ นอมแนมนอมแนมหลายเติบอยู่พุ่น ระหว่างถนนแบ่งกลางนี่ครับ โซนทางนี้ น้ำสิไหลลงมุมพุ้นไปเข้าสาลูกเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็โซนที่อยู่ฝั่งนี้มันก็สิเป็นคลองใส่ไก่ปิ้งปลาไหลผมเนาะครับ ก็สิไหลมาลงสาลูกนี้ ก็สิออกมุมนั่นคือกัน น้ำถ้าทั้งพี้มันเยอะเกินไปเนาะครับ มันก็สิมีการระบายน้ำลงมาสู่นี่ อันนี้ผมตั้งระดับปกติไว้แล้ว ถ้ามันเกินมันก็สิลงมานี่ครับ หม่องนี้ก็สิออกลงไปสู่นาของคนที่อยู่ข้างล่างเลยเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำแล้งเนาะครับ อยากสิเอารูปแบบของโคกหนองนาผมไปใช้ก็ได้เด้อครับ หรือยังบ่คักใจสนใจที่สิเข้ามาศึกษาดูงานเนาะครับ เข้ามาเบิ่งว่าการบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืน เฮ็ดแบบใดน้ำจั่งค่อยสิบ่ท่วมข้าวเฮา เฮ็ดแบบใดน้ำในนาข้าวเฮาจั่งค่อยสิมีใช้แบบเทิงปีเทิงชาติก็บ่แล้งเนาะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาเบิ่งเนาะครับ ผมก็พอที่สิให้ความรู้ได้อยู่ หลักการหมู่นี้ผมก็ได้ประสบการณ์ของเจ้าของนำ อีกอย่างหนึ่งผมก็ได้นำเอาแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นำมาประกอบใช้นำกันนำเนาะครับ เดี๋ยวอีกต่อไปที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่ สิเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ผมสิเฮ็ดในไวๆ นี้ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ